ไปดูผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจค่ะกับตำรวจสภ.กรงปีนังจากเหตุคนร้ายโจมตีฐานปฏิบัติการเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ พลตำรวจโทรณศิลป์ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กรงปีนังที่พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลยะลาจำนวน 3 นายค่ะประกอบด้วยพันตำรวจโทประถมคลุยทอง 10 ตำรวจตรีกนกศักดิ์มุสิกรักษ์และ 10 ตำรวจตรีจิรดนัยบุตรดานะคะก่อนที่จะมีการมอบเงินช่วยเหลือแล้วก็กระเช้าเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายโจมตีฐานปฏิบัติการที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะคะจนเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวน 12 นายค่ะซึ่งขณะนี้ยังคงเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน 3 นายโดยทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะส่วนที่เหลือค่ะแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วโดยพลตำรวจโทรณศิลป์ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดนะคะในการดูแลปกป้องพี่น้องประชาชนและตนเองค่ะนอกจากนี้ยังได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความห่วงใยค่ะ
ค่ะ